สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเจาะรีโวกันอีกหนึ่งคันนะครับแต่คันนี้ครับต้องบอกเลยว่าแปลกมากๆนะครับปกติเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นหน้านี้นะครับในรถเตี้ยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นรีโว Rocco นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับปกติเนี่ยเราเคยถ่ายไปแล้วนะครับกับรีโว Rocco หน้านี้นะครับที่ไปอยู่ใน Fortuner นะครับแต่คันนี้ครั้งแรกนะครับในรถเตี้ยนะครับแล้วก็รถคันนี้ครับเป็นรถของชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีครับซึ่งวันนี้ครับทีมเขามากันหมดแล้วใช่ไหมเราไม่ถ่ายเขาไม่ได้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอชิดกันดีกว่าไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกทีครับชิด
สวัสดีครับ ผมชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับก็ตัวร้านนะครับก็จะอยู่ในเขตอมตะนครชลบุรีนะครับ
ครับ
ก็อยู่ใกล้ทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์ก็มาง่ายนะครับ
อ๋อ ครับ นะครับซึ่งวันนี้เรามาถึงร้านพี่ก้องนะครับจริงๆก็ไม่ได้ไกลกันมากใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ไกลกันมากครับ
นะครับผมกับชิดเนี่ยจริงๆเจอกันมาหลายครั้งมากๆแล้วตั้งแต่สมัยตอนที่เจอกับพี่ปาร์คแรกๆเราก็เจอกันตอนนั้นก็ถ่ายรถชิดเหมือนกัน
ใช่ครับ เราก็เจอ ครับ
ตอนนั้นเป็นสีอะไร
ปีแรกก็จะเป็นสีขาวดำแต่งสไตล์แพนด้า
ชิดนี่ถือว่าเป็นยุคแรกๆเลยที่เริ่มต้นขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้เปลี่ยนมากี่
ครับ ใช่
step แล้วตะกี้พี่ปาร์คเขาบอก8
พอๆกันแหละครับ แต่ของผมจะไม่ได้ไป
<laughs>
Legender ข้ามมา Rocco
เฮ้ยแต่อันนี้คือยังไม่เคยเห็นหน้านี้กับคันอื่นเลยที่เป็นรถเตี้ย
ครับ ก็หน้านี้เอาจริงๆมันจะอยู่ในตัวท็อปก็คือตัว
ครับ
Rocco 2021
ครับ
แล้วมันจะเป็นแก้มโป่งแล้วรถผมอ่ะจะเป็นตัวเตี้ยแล้วเราก็ต้องมีแบบคอนเซปต์ในใจว่าจะทำยังไงให้มันมาอยู่ในรถตัวเตี้ย
ครับ
แล้วก็ให้มันดูเพียวไม่เทอะทะไม่บวมอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อใช่ใช่เพราะปกติเนี่ยตัว
ใช่ก็คือ
Rocco อ่ะเขาจะมีตัวด้านข้างนี้ด้วยถูกป่ะ
ใช่ครับจะเป็นแก้ม
แล้วด้านข้างเนี่ยจะต้องอยู่กับตัวโป่งเขา
ใช่
อ๋อ
งานยากมากเลยนะครับ
อันนี้ก็แสดงว่าต้องมีการตัดต่อ
ใช่ครับการตัดต่อ
ใช่ไหม
อันนี้คนตัดต่อจะเป็นช่างวัดเทพา
อ๋อพี่วัด
ใช่พี่วัดเราให้โจทย์ว่าเรา
ครับ ครับ
อยากให้ใส่ในรถตัวเตี้ย แล้วก็เราไม่เอาคิ้วล้อ ชุดครอบตัดหมอกต้องเนียน
อันนี้คือปกติมันจะเป็นชุดเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นครอบมาทีหลังเราพูดกันเลยตั้งแต่ตัดกันชนครับกันชนก็ต้องตัด
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ปกติมันจะเป็นแยก เราก็ให้เชื่อมติดกันเลยแล้วก็โป๊ทำสี
อ๋อทีแรกชิ้นนี้มันจะเป็นชิ้นใหญ่มานี่ถูกไหมครับทีนี้ก็ต้องตัดเอาเหลือแค่นี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาเชื่อมติดกับของนี้
ใช่ตอนแรกจะเป็นชิ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ย
ครับอ๋อ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อ
อ๋อ
นั่นแหละ
โหอันนี้ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะครับ
อันนี้ต้องใช้กันชน2ตัว
ใช่ใช้กันชน2ตัวก็คือหนึ่งก็คือของตัว Rocco
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของตัวเตี้ย
อ๋อใช้กันชน2ตัวแล้วพี่วัดเทพาเป็นคนจัดการรถคันเขียว
ครับ พี่วัด ใช่ใช่พี่วัด
นะครับนี่ก็ อันนี้ก็ต้องทำยากขึ้นมาอีกผมไม่แน่ใจว่าของพี่ปาร์คนี่ต้องตัดต่อไหม
โอ้ย Legender ไม่ต้องครับเพราะว่าพี่ปาร์คเปลี่ยนแก้ม
อ๋อใส่ได้เลย อ๋อนะครับอ๋อนั่นคือเปลี่ยนแก้มไม่ต้องตัดต่อแต่นี้เราใช้แก้มเดิมเลย
ของพี่ปาร์คเปลี่ยนแก้ม ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งคันนี้ก็คือเป็นแก้มตัวเตี้ย
ใช่ครับ
ที่ไม่มีโป่ง
ใช่ตัวนี้มันจะเป็นรถปี 2016
อันนี้ 2016 ครับเขาเรียก
ใช่
A อะไร
A1 A1
A1 เหมือนกัน
ใช่ครับ
คันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น A1
ใช่ครับชวนกันแต่งไปแต่งมาก็เลยสนิทกันนะครับ
ครับ <laughs> นะครับ
ทั้งร้านล้อร้านแม็กร้านแปลงหน้าสนิทกันหมดเลยครับ
ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะของพี่ป๊าก็แปลง
ครับ
ของชิดก็รับแปลงเหมือนกันแล้วก็มีอะไหล่ของรีโว่เหมือนกัน
ครับ ใช่จะทำที่ผมหรือจะทำที่พี่ปาร์คก็สาขาเดียวกัน
ได้หมด ตัวกันชนตัดต่อเสร็จเรียบร้อยมีอะไรอีกต้องเปลี่ยนไฟหน้าไหม
ครับ ไฟหน้าต้องเปลี่ยนมาเป็นของตัว Rocco นะครับอันนี้ผมจะอธิบายเพราะว่ามันมีไฟเนี้ยมันจะมี2รุ่น
อ๋อ ครับ ครับ
ก็คือรุ่นตัวธรรมดาก็คือตัวที่ไม่ใช่หน้า Rocco ตัวหน้า
ครับ
MC 2020 ตัวหน้า MC 2020 ก็คือจะเป็นตัวของรถปิกก้องตัวไฟจะเป็นโครเมียมเนี่ยด้านในเนี้ย
อ๋อ
ตัวไฟจะเป็นโครเมียมส่วนตัวนี้เป็น Rocco มันจะเป็นสีเทา metallic
ครับอ๋อความแตกต่างอยู่ตรงนี้
ใช่ครับเห็นไหมเห็นคิ้วด้านในไหมครับนี่เนี่ยเนี่ยดูตรงนี้ชัดๆเลยนะครับเนี่ย
นะครับ ครับ
แล้วก็อันนี้กันชนที่มาตรงรุ่นมันจะเป็นสีดำด้านผมไม่ชอบดำด้านผมเลยทำขึ้นมาเองอย่างเงี้ยคิดเองว่าดำเงาน่าจะสวยนะ
อ๋อ แล้วอย่างชิ้นเนี้ยปกติเป็นสีอะไร
<laughs> สีนี้อยู่แล้วครับ
อ๋ออันนี้เป็นสีนี้อยู่แล้วแต่เนี้ยเราเปลี่ยนจากด้านให้เป็นเงา
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้สีนี้อยู่แล้ว
จริงๆสมมุติถ้าใครอยากที่จะเปลี่ยนหน้าแบบนี้เนี่ยก็คือสามารถ request สีได้ใช่ไหมตรงนี้อยากได้สีอะไร
ได้ครับ
อะไรอย่างนี้
ก็คือ
ตัวไฟก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ได้
ได้ครับตามที่ว่าเจ้าของรถ ชอบเลยแต่งรถต้องแต่งตามใจตัวเองไม่ใช่แต่ง
ใช่ใช่ใช่
ตามใจคนอื่น
นะเพราะว่าอย่างพอเป็นไฟของตัว Rocco แล้วมันจะดูเข้มขึ้น
ใช่ครับอันนี้มันเน้นดุ
ครับอันนี้ค่าแปลงเท่าไหร่
43,000
43,000ได้หน้าแบบนี้เลย
ใช่
รวมตัดต่อรวมทำสีแบบนี้
ใช่ครับรวม
43,000หน้า Rocco นะครับนี่สวยมากก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่แบบว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะแบบมาดูกันได้นะครับหรือว่าแบบเป็นตัวเลือกอะเนาะเพราะตอนนี้หน้ามีหลายหน้ามาก
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่บางคนก็จะแบบไปเล่นหน้าพี่ก้องคือ2021 ก็ใหม่แล้ว
<laughs> อันนั้นคือหน้าตรงรุ่น
นะครับแล้วก็มีหน้านี้คือ Rocco ต้องมีการแปลงแล้วก็หน้า Legender นะครับมาเดี๋ยวมาดูทรงกันดีกว่าต้องบอกเลยว่าล้อลายนี้จริงๆเป็นล้อที่เห็นก็ไม่บ่อยนะแต่หลังๆเนี่ยเริ่มมีคนมาเล่นเยอะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ
นะครับ ใช่แต่มันสวยนะ
ส่วนผม ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้จักหรอกล้อลายเนี้ย
ครับ
แล้วผมเปิดร้านแปลงหน้าใช่ไหมมีลูกค้าที่ใส่ล้อลายนี้มาผมก็บอกเฮ้ยพี่ล้อพี่ลายอะไรอ่ะสวยมากถูกใจเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้ชื่อลายนะ
SE 37ครับ
SE 37เริ่มเห็นเยอะขึ้นแต่สีแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกัน
มันมีหลายแบรนด์ครับอันนี้ผมเลือกงาน N5 ของเสี่ยหนุ่ม
อ๋อนะครับ
เพราะว่ามั่นใจว่าแข็งแรงใช่
มันแข็งแรง นะครับแล้วทรงคันนี้จัดทรงยังไง
อันนี้จะเป็นหน้าหนึ่งหลังห้าผมจะจัดทรงอยู่2แบบก็คือ
ครับ
ทรงขี่ใช้งานทั่วไปแบบใช้วิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้าหนึ่งหลังห้า
อ๋อ ครับ
และอีกทรงหนึ่งจะเป็นไว้แข่งในสนามจะเป็นหน้าหนึ่งหลังสี่
หน้าหนึ่งหลังห้ากับหน้าหนึ่งหลังสี่
ใช่หลังจะต้องสูงขึ้นเพราะว่าแข่งในสนามเราใช้ฮีโร่แดก
อ๋อ
แก้มมันเป็นแก้ม40
อันเนี้ยแก้มมันเตี้ยอ๋อ
ใช่อันนี้มันได้รอ
ครับ
เราเน้นรอก็เลยต้องจัดทรงนี้
อ๋อเวลาแข่งเราก็จะจัดอีกทรงหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือต้องมีการเซตใหม่
ใช่ครับคันนี้ก็
นะครับ
เป็นรถที่ว่าแต่งสวยด้วยแล้วควบคู่กับแข่งในสนามไปด้วย
โหแข่งด้วยนะครับนี่เดี๋ยวดูด้านหลังด้านหลังอันนี้คือเอาฝากระโปรงออกแล้วก็ใส่เป็นงานค้ำ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับไฟก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไฟตัวใหม่เหมือนกัน
ไฟก็เป็นไฟตัวใหม่นะครับ
นะครับ
ไฟตัวใหม่อ่ะมันจะเป็น LED นะครับ ตรงนี้
ครับ
จะเป็นเส้นเอาง่ายๆเขาเรียกกันไฟเลข3พอเราขับตอนคืนแล้วจะสวยมากเลยแสงตัวนี้ถือว่าเป็น
ใช่
LED รุ่นแรกของรถกระบะโตโยต้าที่มีมา
โตโยต้า <laughs> ปกติจะไม่ค่อยให้ไม่ค่อยแถม
ใช่ปกติไม่มีเลย
นะครับนี่โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวขอดูภายในก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันด้วยเพราะว่าคันนี้เห็นบอกว่าเป็นสเต็ปรถแข่ง
ครับภายในก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับมีแต่ของที่จำเป็นที่ไว้เกี่ยวกับรถแข่งอันนี้ก็จะมีแค่วัดโวลต์แล้วก็
นะครับ ภายใน วัดบูธ smart gauge
smart gauge ไว้ลบโค้ดแล้วก็ข้างๆในสุดมันจะเป็นวัดโวลต์ไว้ดูค่าแรงดันในรางน้ำมันเพื่อว่า
ครับ อ๋อเป็นค่าแรงดันน้ำมัน
เวลาเราจูนรถ test รถเราจะรู้ว่าตอนนี้
ครับ
ในรางเราปั๊มเราปั่นแรงดันได้เท่าไหร่ใช่ครับ
โอเคไหม นะครับอันนี้ใช้เป็นปั๊มอะไร
ปั๊มเดิมโมเอาครับ
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอดูเครื่องยนต์ดีกว่า
ได้ครับ
โอ้โห ถอยเบิ้ลเริ่มเลยนะครับอันนี้ทำแข่งในรุ่นอะไร
ปกติจะแข่งรุ่นรีโวฝาหน้า 3,000 แล้วชุดนี้ก็คือเราใส่เน้นขับใช้งานใส่โชว์มันจะเป็นเทอร์โบ F55 ไม่ได้ใช้แข่ง
อ๋อเวลาแข่งก็เปลี่ยนมาใช้เทอร์โบ
ก็ถอด
3,000
ใช่ครับเป็นเทอร์โบ
ครับ
3,000
นี่อันนี้ทำเครื่องที่ไหนมา
อันนี้อู่ช่างเนตรครับเป็นคนประกอบเครื่องที่อยู่ในชุดเก็บสายไฟ
ครับ อ๋อ
ส่วนพวกเทอร์โบการจูนจะเป็นพี่หมูรอนานการช่างที่อยู่ขอนแก่น
อ๋อวันนี้ทำจากขอนแก่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่ารอนานการช่างฝั่งขอนแก่นเนี่ยเขารอผมอยู่
ใช่ถือว่าเด็ดเลยนะอู่เนี้ยพี่เอ็มต้องไปให้ได้นะ
อยากให้ผมไปถ่ายแต่ยังไม่มีเวลาเดี๋ยวรอให้เคลียร์ให้หมดโควิดก่อนเดี๋ยวเจอกันฝั่งขอนแก่น
ก็ อันนี้ผมอ่ะผ่านเรื่องรีโวมาหลายปีแล้วหมดกับเครื่องเนี่ยเอาที่ผมหมดกับเครื่องเนี่ยไม่ต่ำกว่า500,000เลยนะ
ครับ ฮะ อืม
นี่เครื่องตัวที่ 2ก็
ครับ
ทำมาทั่วหมดเลย
เออ
รู้สึกว่าที่เฮียหมูอ่ะรอนานการช่างอ่ะแกไม่ได้ทำเยอะแต่รถแกวิ่งมากเลย
ครับ จบใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้พวกข้างในอ่ะในไส้ได้ทำอะไรบ้าง
ถ้าอยู่ อันนี้จะเป็นรุ่นเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมแต่แค่ไล่ข้าง
อ๋อ
ก็คือมีเทอร์โบหัวฉีดแคมมีปั๊มมีเตสมีระบบน้ำมันมีอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่
2.4 ครับ
2.4 แล้วก็ไล่ข้างตอนนี้เวลาอยู่ที่อะไรครับ
ใช่ ก็ตอนนี้วิ่งอยู่ 8.5 8.5 นี่คือยัง ไม่มีแคมแล้วก็ยังไม่ได้จูนใหม่อันนั้นคือสนามก่อนโควิดจะปิด
ครับ อ๋อ ก็คืออันนี้พอไปทำมาเสร็จปุ๊บยังไม่มีสนามได้ลง
ใช่ยังไม่มีสนามให้ลง
8.5 นี่คือ201 เมตร
ใช่ครับคันนี้ทำวิ่งแค่201
ครับ
เมตรครับ
อ๋อเพราะแถวๆนี้สนาม201 เมตรทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็ผมจะฝากไปด้วยเรื่องคลัตช์นะครับคันนี้ใช้คลัตช์ของเฮียมงคล
นะครับ ครับ อ๋
ก็คือ
อ
M คลัตช์นะครับ
ครับ
คอนเซปต์ของคลัตช์นี้ก็คือเอาอยู่ทุกสเต็ป
อันนี้เป็นทองแดง
เป็นทองแดงครับ
16 ก้อน
ใช่แต่คันนี้แปลงเป็นหวีดีแม็ก
อ๋อ
ก็คือยกพวกหวีของชุด D-Max
ครับใส่เลย
เพราะว่ามันมีให้เลือกได้หลายเบอร์ ก็เฮียแกจัดให้ตามกำลังรถก็ใช้
นะครับ
boost อยู่ 55
55โอ้โหกับเทอร์โบนี้ใช่ไหม
กับเทอร์โบนี้เทอร์โบแข่งก็55ครับ
ก็คือใช้ชุดคลัตช์ชุดเดิม
ใช่ใช้ชุดคลัตช์ชุดเดิมใช้กันได้เลยก็
ใช้ด้วยกันได้
นิ่มอยู่เอาอยู่ทุก step
ครับนี่
ฝากไว้ด้วยนะครับของมงคลคลัตช์
มงคลคลัตช์นะครับนี่แล้วเดี๋ยวมาดูการเก็บห้องเครื่องนะครับตัว เขาเนี่ยฝั่ง ID ของเดิมถูกไหม
อันนี้เป็นของเดิมแล้วก็
เป็นเขาเดิมแล้วก็ตัดเอา
ตัดแล้วก็แต่งขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็พวกฝานี้ก็จะเป็นทำมาจาก HPD นะครับ
ครับ
แล้วก็ header จะเป็น header แต่งนะครับอันนี้
ครับ
header ก็มีหลายงานนะครับแต่ header ตัวนี้สวยสุดแล้ว
อันนี้จบของใครมา
อันนี้ PSC ครับ
ครับ
header จาก PSC
นี่แล้วก็หม้อน้ำปีเนียม
พวก หัวฉีดก็จาก PSC เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้หม้อน้ำของเดิมอ่ะมันจะเป็นหม้อน้ำเต็ม
ครับ
แล้วอย่างเรารถแข่งอ่ะเราต้องเพื่อจะให้เทอร์โบมันรับดูอากาศ
อ๋อให้ดูดอากาศ ครับ
เราก็จะมีชุดดูอากาศอีกชุดหนึ่งต่อมาข้างหน้าก็เลยย่นเป็นหม้อน้ำเล็ก
อ๋อ รถคันนี้เป็น2 step อย่างที่พี่ก็บอกว่าเวลาแข่งก็อีก
ใช่
step หนึ่ง
เวลาแข่งเราก็จะถอดกระจังหน้าแล้วก็ใส่กระจังดูสด
อ๋อเนี่ยทั้งเทอร์โบทั้งช่วงล่าง
ใช่ครับ
ทั้งตัวกระจังหน้าคือเวลาแข่งก็จะเป็นอีก step หนึ่งพอเวลาใช้จริงก็จะกลับมาอยู่ทรงเดิม
ใช่ ก็เป็นทรงรถบ้าน
นะครับโอเคสุดยอดคันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องของรีโวเรื่องของการตกแต่งห้องเครื่องหรือว่าการตกแต่งแรงชิดค่อนข้างมีประสบการณ์
ใช่ครับ
นะครับถ้าสำหรับใครที่อยากจะสอบถามอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับการตกแต่งของรีโวนะครับสอบถามชิดได้เลย
ครับ ได้ครับยินดี
นะครับสอบถามได้ที่ไหนบ้าง
ผมจะมี2เฟซเฟซหนึ่งชื่ออนุชิตหงโตจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ฮะ ครับ
ANUCHIT แล้วก็เว้นวรรค HONGTO
ครับ
อันนี้จะเป็นเฟซหลัก ส่วนอีกเฟซหนึ่งจะพิมพ์ไปเลยนะครับว่าชื่อชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรี
ครับ
อันนี้ก็เป็นเฟซสำรอง
สามารถ ส่องเฟซเลย
ใช่
ทั้งจะสอบถามเรื่องของการซื้ออะไหล่หรือว่าตกแต่งภายนอกภายในของรีโวมีหมด
ได้ครับ ครับอันนี้ก็รับจบหมดเรื่องรีโว
นะครับโอเค นะครับต้องขอบคุณชิดมากครับสำหรับวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวไว้มีเวลาว่างๆเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆผมกับชิดเนี่ยเจอกันในกิจกรรมของโตโยต้าหลายๆรอบแล้ว
<laughs> ครับขอบคุณครับ ได้ ใช่ครับ ใช่ครับเจอกับพีเอ็มบ่อยมากเลยแต่รถพังตลอดไม่ได้ให้พีเอ็มถ่ายสักที
นะครับโอเค step หลาย step เหลือเกินนะครับโอเคถ้างั้นฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ